ที่นี่แม่มารอ
มาชมดอกไม้อ่าโลก
ครับทุกคนครับแม่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ที่ไหนอ่ะเขา
เอา
ที่ไหนอะไร
แอมมาอะไร
อาคารนิทัศน์ พันพฤกษา
อ่าดอกไม้เมืองหนาวใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าหนาวกี่โมงโอเคตอนนี้ครับนี่เขาได้บัตร
ไม่ได้บัตรด้วย
นี่นึกว่าพนักงานปตทน้ำมันก็ห้าเต็มถังพี่
พูดดัง
เอาละ
ได้ยิน
ไปครับ
แล้วรออีกหนึ่งสมาชิก
หนึ่งสมาชิกเดี๋ยวรออีกหนึ่งสมาชิกเอารถวันนี้
รอคนขับรถ
คนเยอะมากเลย วันหยุดยาวใช่ไหมครับ เอาเอาติดเสื้อยัง
ไม่ไม่ติดนี่
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย
อ๋อเหรอ
อะไร
นึกว่า
อยากเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานพนักงานปั๊ม
มามาไม่ไม่มาทัศนศึกษา
นะครับ อ่าโอเค
มาทัศนศึกษา
ทัศนศึกษาพาแม่มาทัศนศึกษานะครับ
อ่า อ่ามาอบรม
อบรมมาศึกษาดูงานบ่
มาศึกษาดูงาน
ศึกษาดูงานหยุดยาว ไม่มีไม่มีหมวกมาให้พี่บ้างเลย
เอาไม่ขอ
รอรออ๋อมาแล้วไงพี่เอ็มโอเคครับสมาชิกของเรา ก็จะมาแล้วนะครับ <coughs> วันนี้ก็ <coughs> วันนี้ก็มากับธีมลายดอกนะครับผมลายดอก ธีมลายดอก มาแล้วเนี่ยครับ สมาชิกโซเฟอร์ของเรา ไปครับทุกคนพวกเราก็เดินเข้ามาแล้วนะครับผม สวนพฤกษาดอกไม้เมืองหนาว ใช่ไหมข้างในข้างในหนาวใช่ไหมครับ
หนาวจ้า
หนาวเปิดแอร์
สิบประมาณสิบเจ็ดองศา
โอ้
สิบเจ็ดถึงสิบเก้าองศา
ข้าง ข้างในหนาวแต่ข้างนอกนี่มันตกโลกใช่ไหม
อืม
รู้รู้รู้บรรยากาศดีนะมีแม่น้ำด้วย เป็นตึกเหมือนแบบศูนย์เหมือนเหมือนในหอประชุมเศรษฐกิจที่กรุงเทพอะ feel ประมาณนั้นปะ อืมอ๋อเป็นป่า
แล้วจะไปทางไหนไปทางนี้ก็ได้
ทางทางนี้ร่ม
ทางทางนี้จะล่มนะ
อันไหนอันไหนร่มอันนี้ร่มใช่ไหม นี่ครับทุกคนบรรยากาศโหเหมือน ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจ feel คล้ายๆกัน มั่ว
เรื่องจริงเหรอ
โกหกทำไม
เดินเข้าไปนะครับ สำหรับ ค่าเข้าก็ไม่มีนะครับเข้าฟรี ซึ่งเป็น ในเครือของปตทนะครับปตทบัตร ไป ออกมา feel เหมือนแบบมาเดินป่าชายเลนอะไรประมาณนี้ ไอ้มาเดินป่า
มันก่อนยังสร้างไม่เสร็จเลย ใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ไม่มันไม่ เสร็จแล้วเหรอ
อืม
ต้นตะเคียนทอง วันนี้อากาศดีนะครับ ดีที่ไม่ตาย โอเค ครับทุกคนพวกเราก็เดินเข้ามากันแล้วนะครับ สถานีสะพานพฤกษา ครับเดินเข้ามากันแล้ว เย็นไหมโอ้
อย่างเย็น
เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำมากโอ้ เมืองหนาวจริงๆบรรยากาศ เดี๋ยวตรวจ เข้าก่อนนะครับ
ยังยังไม่
นี่ เข้ามากันแล้วนะครับ
อ่ะมาเล่นเงา
อ๋อมีเงาด้วยเงาเหมือนเรา มันอยู่ใต้น้ำ เนี่ยครับโอ้มีเงาอ๋อเนี่ยเงา มันเราอยู่ทะเลเจอไหมติดไหม เนื้อยังไงพี่ เนี่ยติดตัวอะไรอ่ะ ก็ เลย ปตท ปตท เข้าน้ำหมดได้ไหม นะครับทุกคนเดินเข้ามาครับสวน เข้ามาในสวนกันแล้วบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับร่มรื่นมีน้ำตกด้วย feel ของ ป่าไม้ลำธารน้ำตกโอ้ วันนี้ก็คนเยอะมากเลยนะครับ น่าจะเป็นหยุดยาวหลังสงกรานต์ โอ้อาคารใหญ่มาก โอ้ นี่ครับ กะ ต้นไม้ลำธาร ไปครับทุกคนเดี๋ยว โอ้คนอย่างแน่นครับ พวกเรากำลังจะเข้าไปดู ข้างในนะครับ เมืองหนาว ข้างในก็จะเป็นดอกทิวลิป หลายดอกหลายๆสีนะครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ โอเคเข้ามากันแล้วโอ้ แอร์หนาวจริง นี่ครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้ นี่ครับก็เป็นดอกไม้อันนี้ก็ดอกดอกทิวลิปป่ะแม่ ดอกทิวลิปใช่ไหมครับทิวลิปก็จะมี ดอกหลายสีมีสีขาวสีแดงสีม่วง มีสามสีใช่ไหมแม่ดอกไม้ทิวลิป นี่ก็เป็นโดมครับโดม สำหรับดอกไม้เมืองหนาวนะครับแอร์ก็เปิดหนาวมากเลยเขาข้างนอก ข้างนอกอย่างร้อนเดินเข้ามาเนี่ยแบบลมลื่นมากลมเย็นเย็นแอร์ นี่ครับพาคุณแม่มา ทัศนศึกษานะครับไม่เคยมาอืมตื่นเต้นแม่ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากสดชื่นเย็นนะเย็นชอบแม่ว่าชอบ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 
ชื่น ชอบชอบชอบ
อันนั้น อันนั้นเหมือน <laughs> มาดูดิถ่ายรูป คนเยอะมากเลยคนเยอะคนเยอะ นึกว่าวันนี้คนเจ็บไม่เยอะนะครับแต่ ลืมไปว่ามันเป็นหยุดยาวเขาอาจจะลาต่อช่วงสงกรานต์ถึงวันอาทิตย์เลย โอ้ นะครับ มันจะมีโซนกาแฟนะครับโซนกาแฟของอเมซอน โซนร้านกาแฟโซนดอกไม้อันนี้ดอกทิวลิปปะเรียกว่าดอกอะไร
ใช่ดอกอะไรสักอย่าง
ฮะ อ๋อเหรอ
นั่นดอกที่
อ๋อทิวลิปด้านขวาอันนี้ดอกบาน คน คนเป็นแสนนะครับมาอยู่ที่สวนพฤกษาเมืองหนาวนะครับผม
ลืมผ่าสีแดงกันเลย
ดอกเยอะมาก
ดอกกำลังสวย
เออนี่ดอกสวยนะ นี่ครับ ดอกไม้นานาชนิดนะครับข้างในนี้ ทั้งดอกทิวลิปทั้งดอกเมืองหนาว สวยก็คือเขาจะเปิดแอร์ให้ดอกไม้นะครับเพราะส่วนมากเป็นดอกไม้เมืองหนาว
นั่งทำไม
หารูป โดม โดมก็จะมีโซน ทานกาแฟนะครับ ผู้คนจากหลายที่ก็มากันเยอะ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป นี่ครับก็จะเป็น ดอกไม้ เมืองหนาว ดอกไม้ หลากหลายนานาชนิด ดอกไม้สดทุกดอกเลยนะใช่ไหมเพราะว่ามันชอบอากาศ ชอบอากาศแบบนี้ใช่ไหมอากาศหนาวๆ
คุยกับใคร
คุยกับคุณไง
อ๋อคุณคุณอะไร
<laughs> คุยกับน้องไง
อ๋อ
เออ
เออ
เออ เข้าไปข้างในกันนะครับเดี๋ยวไปดูโอ้ ส่วนมากมันก็จะมีดอกไงทิวลิปใช่ไหมถ้าส่วนใหญ่ใช่ไหมแอม
อืม
อืม อ่าแม่ถ่ายดอกไม้ใหญ่เลยแม่ไม่เคยเห็น แล้วครับแม่แม่แม่เป็นไกด์หน่อยพารีวิวหน่อยแม่
สวย
สวยไหมครับ
ดอกกำลังสวยตูมพอดีไม่บานเยอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตื่นพอดีไม่ทัน
ดอกสวย
สวยแม่
ไม่ไม่บานเยอะ
ไม่มา อันนี้คือดอกอะไรครับแม่
ดอกทิวลิป
สวยเนาะ
ค่ะ
สวยเหมือนสวยเหมือนแม่เลยเนาะ
สวยเหมือนแม่
อืม อันนี้ดอกไม้ดอกอะไรอะรู้ไหม สวยดี อืม คนเยอะมากเนาะ ข้างบนเป็นที่อะไรที่กินข้าวกินกาแฟนี่เหรอ
สำนักงานมั้ง
ชอสำนักงานของเขา
เดินไปทางนู้นลูก
ไปทางนู้นทางนี้คนเยอะ
เดินทางนี้ทำเป็น
ข้างบนข้างบนเขาขึ้นไป
ขึ้นนะขึ้นถ่ายรูปเหมือนกันขึ้นเป็นพัก
ทำ อ๋อทำอะไรดอก อ๋อ
สวยสวย
นะครับทุกคน ว่าอยู่แล้วว่าแล้วทำไมหนาว เปิดแอร์สิบหก สิบเจ็ดองศาก็เลยหนาว เพราะว่าดอกไม้น่าจะ
ส่วนมันไม่เปิด
ชอบต่ออากาศที่เย็นๆนะครับ ก็คือเป็นดอกไม้เมืองหนาวจริงๆ ไป ก็ คนเยอะนะครับ
น่าจะบานน้อยนึงอะไรเงี้ย
บิโกเนีย
ยังไม่เต็มเลย
บีโกเนียบีโกเนีย
อืม เอาไป ไปไหนต่อ อ๋อ มัน
ถ่ายตรงเนี้ย
มองเพลินๆมันดอกกุหลาบไปเนาะ มีกาแฟเมซอน ใช่เมซอนปะ
ตอนที่มาถึงแรกคนน้อยกว่านี้อีกเนาะ
ไปออก
มาพามาเที่ยว
ไป
ไม่ต้องมองกล้องเลย
หมดแล้ว ครับ พอเราก็เดินออกมาที่ทางออกแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนกับพาไปดูอ่า สิ่งที่ งานที่ ptt ได้ทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือขนส่ง แอล เอ็น จี ประเภท เมมเบรนแทงนะครับผม เรือขนส่ง โอ้ มันเรือคล้ายๆเรือสำราญเรือรบเลยนะครับ โอ้ ใหญ่มาก นี่เป็นขนาดแบบเรือจำลองนะครับ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ถังเก็บ น้ำมันนะครับ ถังเก็บ แอล เอ็น จี Storage Tank อืม ความจุถึง สองแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ โอ้ใหญ่มาก ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สูบน้ำ ทะเลเพื่อใช้เปลี่ยนสถานะ แอล เอ็น จี นะครับผม โอ้จำลอง พวก อุตสาหกรรมปิโตรเลียมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เปลี่ยนสถานะก๊าซธรรมชาติของเหลว โอ้ จำลอง อันนี้ก็จะเป็นวาล์วนะครับ วาล์วตัดแยกระบบท่อ เลี้ยงนำส่ง อ่ะดูครับก็ อืม นะครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ยสำหรับอ่าสวนพฤกษา อ่าเมืองหนาวครับ
สดชื่นหัวใจ
สดชื่น สดชื่นหัวใจเย็นเย็น
เย็นสบาย
เย็นสบายเลย
จากร้อนๆ
อืม
ไปอยู่ที่เย็นเย็น
สวย สวยไหมครับแม่
สวย ค่ะ
ความรู้สึกแม่เป็นไงบ้างประประทับใจไหมครับ
ประทับใจที่อยู่มาได้มาอยู่กับลูกนี่แหละ
สวยนะดอกไม้มันแบบสดบานสดทุกทุกดอกเลยเนาะ
ค่ะ สวยลูกเคยมาครั้งแรกไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกันครับ
อ่าค่ะ
น้ำเขาสะอาดมากเลยอะ
สะอาดไหม
เนาะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับอ่าสวนพฤกษาสวนอ่าไม้เมืองหนาวครับ
คนเยอะมาก คนเยอะมาก
คนหนึ่งแสนคนมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
คนเยอะมาก
เยอะมาก
เปิดเน็ตให้แม่หน่อยสิ
ประทับใจประประ
เอาเน็ตอ้ำก็ยังเปิดอยู่
ประทับใจกับอ่าของ ptt ไหมครับ
ก็ประทับใจแต่คนเยอะมาก
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ร้อยค่ะ
แปดจุดห้า
ที่เหลือคือคนเยอะ
คนเยอะ
โอเค เอาแม่ไปละไป ไปครับทุกคนเพราะเราออกกันแล้วเดี๋ยวจะ เที่ยวกันต่อที่อื่นครับผมไปบ๊ายบาย